ไม่รู้ โทษโทษหมอง โทษหมองโทษโทษหมองโทษโทษ เบรกไม่ใครตัดสายเบรกไว้ ใครไม่มีคนตัดสายเบรกโทษโทษหมองโทษ มีศัตรูแล้วตอนเนี้ยศัตรูเต็มแล้วตอนเนี้ย
หมอในที่พี่ไอทีมป่ะฮะ
หมอครับจุ๊บเพื่อนผมหนะครับเพื่อนผมสะดุดก้อนหินลงครับ
นอนหน่อย
นอนหรือเปล่า
มาครับนอนครับ
น้องเนี่ยเปลี่ยนสีหัวเหรอ
ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเลือดของบัวสีฟ้าแล้ว
อุ้ยทำไมสีนี้สวยจัง
แต่ยังคงธีมฟ้าอยู่สวยหรือเปล่า
สวย
นอนครับนอน
สวย
นอนใช่ไหมคะ นอนเลยค่ะ
ทำไมมา
คุณหมอก็ถอดรองเท้าด้วย
ไม่ใช่ตั้งใจ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณหมอ
ขออนุญาตส่งขึ้นเตียงแล้วก็ใส่บิลนะคะ
ราคามันไม่ตรงอ่ะ
ใช่ไม่ตรง
ผมรอตั้งนาน
สวัสดีครับคุณหมอนาบี
ค่ะ เมื่อกี้เห็นผมดำ
ไปแล้วเหรอ
ใช่
พี่อยู่นี้พี่ไม่ไปไหนแล้ว พี่อยู่นี่แหละพี่ไม่ไป
อ้าวมองเพื่อนมาอยู่โรงพยาบาลแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ถึงหน้าโรงพยาบาล
เออน่ารักดีตรงนั้น
เข้าหน้าโรงพยาบาลแล้วไม่ใช่เหรอ มันนี่ได้ไงเนี่ย
ดีค่ะ
งง
ไอ้เนี่ย
ให้เขานอน3 นาทีนะถ้าใครกำลังส่ง
เป็นตานอน
เป็นตานอน
เป็นตานอนเนี่ย
3 นาทีใช่ไหมคะ
ใครดีขึ้นแล้ว
3 นาที เดี๋ยวมาใส่บินเอง
อ๋อ ลูกยังไม่ตีไม่ได้อีกเหรอ
เอามาอยู่โรงพยาบาลได้ไงในเหนือเพื่อนเลิฟ
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
พี่นาบีพี่นาบีเต็ง
โอเคค่ะ
เฮ้ย
ทำร้ายต้องทำลาย
อ้าวคอขาดอะคอขาด
เมื่อเขาไม่ได้ตั้งใจมั้งเขาไม่ได้ตั้งใจมั้ง
ขอโทษปิดปากด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
หนูไปก่อนนะ
เรียบร้อยค่ะ
น้องเนี่ยเจอกันค่ะจุ๊บหมอฝันดีครับ
กลับบ้านได้แล้วนะคะ
ค้างค้างค้าง
ทำไมไม่ได้ยินเสียงใครเลยอ่ะ
ติ๊กไม่ได้พูด
ไม่มีใครพูดอะไรเลยพี่นาบี
เออรับมาเถอะนั่นแหละ
ไม่เพื่อนไม่ได้ทำตั้งใจเพื่อนบางทีอ่ะ
ไม่ก็คือจะทิ้งกันไปแล้วก็คือจะฆ่ากันด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เบรกไม่อยู่มันมีคนตัดสายเบรกไงไม่รู้ใครเดี๋ยวไปตามตัวก่อน
น่าใช่อยู่น่าใช่
งงมาก
สวัสดีครับเฮ้ยอะไรอะอะไรเต็มตัว นั่น มี spoil แล้วเหรอพี่ spoil แล้วเหรอ พี่ spoil เหรอ spoil อะไรน่ะเห็นไหม
เขาเห็นเราปะน่ะ
เต็มตัวเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยสไลด์โคตรไกลอ่ะไอ้ที่ใหม่ปะเนี่ย spoil เหรอพี่
พี่เท่ปะ
spoil อะไรอีก
spoil สไลด์ไกลแล้วเหรอพี่ตอนเนี้ย
spoil
สไลด์ไกลขึ้นเหรอ
ดูในมือพี่ดูในมือพี่ ดูในมือพี่
เฮ้ยแหวนเหรอ
แหวนด้วยว่ะ อะไรเป็นแต่งงานเหรอหรือว่าไงแหวนแก๊งเปล่าแหวนบ้านแก๊งเหรอ
แหวนแต่งงานหรือเปล่าครับ โอ้กระเป๋ารู้สึกกระเป๋าแบบจางๆเลยอะเห็นแหวน
อยากเรียนมหาลัยไหม เห็นในหลังพี่ไหม
ขึ้นไม่ไหวหรอกพี่ยืนทั้งวันน่ะนู่นน่ะตีไป10-20 ทียังอยู่อนุบาลอยู่เลยอะ
หรือว่าอย่างหม่องเลอะต้องใช้แบบนี้ พี่ว่าน่าจะเข้า กับหน้า
โอ้โหเกิน
ไม่เขาชมครับลำเขาชมครับ
อ๋อไม่
ก็ใช่ก็น่ารักหวานๆไงนี่ไงเห็นว่าสีเหลืองเคียวสวยใส่กันทั้งแก๊ง
แล้วมีดอกไม้รอบๆตัวคืออะไรนี่
ก็แหวนไง
ไม่คือแหวนอะไรอะพี่แหวนแต่งงานเหรอ
ใช่
มหาลัย
เฮ้ยแหวนแต่งงาน
อย่างแรกที่คุณจะต้อง ทำแหวนนี้สำเร็จคุณต้องมีแฟนก่อนะหล่ำอ่ะไม่ติดแต่หม่องเลเนี่ย
อ่าก ติด
ลำแต่งงานเลยลำ
ไม่เอ้ยแต่งงานกันปะล่ะ
สองคนเลยเหรอ นี่ไง
อะไรก็มาอ่ะก็มา
มีเนอร์เตอร์
ลำเล่นแหวนล
ำไปซื้อเองสิ
นี่ไง
นั่นกรอบปลอมไม่เอาหรอก
โอ้โห
เนี่ยแล้วถ้าเราใส่คู่กันนะเก็ตปะหม่องเลเห็นปะมันจะฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งขนาดไหน พี่พูดเลย
พูดเลยเหรอ เดี๋ยวดูดิ
พูดเลย
แล้วจะมาวันไหนครับ
จะมาวันไหน ไม่รู้
แหวนอะ
มา spoil ไว้ก่อน
ไล่มาแต่งแล้วเหรอ
เออจะแต่งแล้วเหรอ
ไม่ก็ซื้อแหวนนั่นไงเท่ดีเท่ดี
ไม่มีแฟนนะแต่ซื้อใส่เอง เนี่ยโปรยปลายเนี่ยกีบพิกุลทอง
นี่มันมีแบบข้างๆเท่ดีครับ
เออเท่เนาะ ไปละเด็กๆ
ครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับพี่ตา
เดี๋ยวพี่ไปให้สลีปดูดีกว่าเผื่ออยาก
ได้สลิปผมบอกเลย เอาแน่เท่าไหร่อ่ะก็ซื้อแน่
หมายถึงสลีปซื้อเอง
ผมเนี่ยครับเงินผมเนี่ยครับซื้อ
<laughs>
ต้องเสียตังค์แล้วอ่ะเพื่อน อะไรแฟชั่นอากาศหนาวเหรอ
เอออากาศหนาวดิตอนแรกจะเป็นวัยรุ่น เท่อยากเท่เหมือนหลำไงที่ถึงเพื่อนหลำแต่งตัวเหมือนเพื่อนหลำเลยแต่แบบเพื่อนหลำก็ หายไปไม่เจอหลายวัน
มันก็อยู่ตลอดเนี่ยก็อยู่ตลอดนั่งดู
กระดูรองเท้ารองเท้า รองเท้า
เออวะ ไม่เดี๋ยวไปตัดทรงผมด้วยหัวเกรียน
ไปดิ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 นี่เนี่ยมาตัดเว้ยแต่นะอยู่กับสาว
อยู่กับสาวธรรมดาแหละฮะเดี๋ยวไปตัดทรงผมหัวเกรียนกับเพื่อนดีกว่าเว้ย ตัดหัวเกรียนกับเพื่อนดีกว่าเว้ยไม่เอาผมยาวแล้ว
จะมีคนเกณฑ์อีกคนไม่นอกแค่นั้นแหละ
อะไรทำอะไรอ่ะคันเหรอ
เอา
คันจมูกเหรอ
ใส่กันได้ปะ อยากเท่ไงอยากเท่เหมือนรุ่นเพื่อน เจอ
โอ้ยลอง
ไอ้เนยคิดไงแข่งกันสองคนในวันเนี้ย
เอ้ยพี่บอกเลยมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วพี่
ไม่เราก็ไอเราก็ล้อ
รอแล้วลงชื่อให้ด้วยประเด็นน่ะ
ไม่ก็
ไอ้หลับ หลับมาแน่อะไรนะ
นี่ไงอยู่หน้าน่ะ
หลับมาแน่ถ้าสลิปไม่ว่าอะไร
ดี
มาตลอดเพื่อนมาตลอดดูตลอด ชนะปะ
ไม่ดูจะบอกว่าชนะไปละชนะไปละ
ตอแหลชิบหาย
ไม่ไหวปะไหว
มีหน้ามาถามอีก
ชนะดิเพื่อน
ชนะเออสวยสวยสวยทำอะไรอ่ะ แล้วเราจะไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปละเดี๋ยวผมก็ไปละ
เอาไปไหนอ่ะทิ้งเพื่อนอีกแล้วเหรอ
โอ้โหมาตั้งแต่หัววันแล้วเพื่อน
เธอดูดิเขารถเราไปจอดไว้ข้างหน้าตรงนู้นอ่ะตรงกลางถนนเลยอ่ะ
เหมือนชนนะเหมือนชนนะดูดีๆแล้วล้อเป๋อะไรบอก
ไปเพื่อนไปสองคนก็ได้ไป
นอนเนี่ย
อะไรดีวะวันเนี้ย
พี่นอนว่าจะไปนอน
เราเลยเพื่อนไปนอนดีกว่า
เย้วันนี้ครับ
สวัสดีครับ
อดี
สวัสดีครับ
น้องเหรอ
ไอเนี้ยเฮ็ดยังครับไอ เนี่ย
ตอนนี้แล้วไป
ไอที่ไปเฮ็ดยังครับ
ไปไหนนะ
แอดมินเฮาส์
แอดมินเฮาส์คืออะไรวะอ๋อเออ
10 โล
โอเค
อะไรนะอ๋อโอนรถ
ผมไปรับโอนรถยืมรถเมียมาใช้
มองจะไปนอนเลยปะ
ไปส่งมานานแล้ว
เหงาวะ